อ่าก็สวัสดีนะครับพี่น้องในตอนเช้าๆนะครับเนาะ ก็ มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ พยายามหนูมาก็มีความผิดพลาดก็คือว่า เมื่อคืนบ่ได้ชาร์จบ่แบตไว้บ่ได้ชาร์จแบตเตอรี่ไว้ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนยามหนูเนาะ ก็ได้เปิดไฟอั่นบ่แบตไอ้แบตโทรศัพท์นี่ล่ะไฟฉายโทรศัพท์นี่เปิดยามหนูมื้อเช้านี่ ก็เสียดายขนาดเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนไปยาม ก็มีแต่ผลงานนี่เนาะให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้ มันสุดๆเลยครับมื้อนี้ มีความมันแบบ ส่วนมากก็สิเป็นทองขาวเนาะ เป็นกับเหล็กทั้งหมดนะครับเด้อนี่ มีได้แม่เป้งมาตัวเดียว เอา ผลงานก็มีเท่านี้นะครับมื้อนี้เนาะครับเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆที่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนไปยาม ขอบคุณที่เขาติดตามรับชมนะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่ เขาติดตามอยู่ขอบคุณหลายๆครับ